แล้วก็มีหมอคางด
โอ้โหเพียบเลย
ปนมาด้วย
ำซึ่งมันอยู่ในเชื้อวงเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ วงเดียวกันกับปลานิล
ปลาหมอคางดำ
บรรยากาศคึกคักพอจับได้เนี่ยพากันเอากระสอบใส่แล้วซ้อนมอเตอร์ไซค์ หรือบางทีก็ใส่หลังกระบะกลับไป
น็อกน้ำค่ะทุกคน
ท่านผู้ชมดูภาพ นี่ แล้ว บางทีเนี่ยจับได้เยอะเอากระสอบวางข้างเสาเลย ที่เห็นภาพอยู่เมื่อวานนึกว่ากระสอบปุ๋ย
ค่ะ เออ
ถ้ามันเยอะขนาดนี้
เนี่ยค่ะ
อันนี้จะเห็นเป็นปลานิลใช่ไหม
เพียบเลยค่ะ
เนี่ยกระสอบมาเลยค่ะ
นี่เห็นไหม
โอ้โหได้เป็นกระสอบกระสอบ
เอาพี่เห็นภาพกองอยู่ข้างเสานี่เป็นสิบสิบกระสอบเลย แสดงว่าเยอะมาก
ค่ะ นี่ใช่ไหมคะ
ชาวบ้านบอกว่ายังไง บางคนบอกเอาไปขาย
ค่ะ
บางคนขับมาจากพระรามสองเลยที่นั่นก็มีอยู่นะ
มาจับ คือการอ๋อใช่ มาจับปลาหมอคางดำโดยเฉพาะ
ตามล่าเลย
จับตรงนี้ก็มีค่ะ บางส่วนเนี่ยจับกันจนถึงมืดเลยนะคะทุ่มหนึ่งก็เอาไฟฉายมาส่องแล้วก็จับ
โอ้โห เยอะแยะเลยค่ะ
ช่วงค่ำเนี่ยมันเหลือแต่ตัวเล็ก ตัวใหญ่จับไปตั้งแต่บ่าย
จับกันถึงมืด
นักข่าวได้คุยกับคุณภูลสิทธิ์เจ้าตัวโชว์ปลาที่จับได้ให้ดู
มีทั้งปลานิลแล้วก็ปลาหมอคางดำนะคะ
ธนพงศ์โสภานักข่าวเราไปดูออกใช่ไหมปลานิลก็เห็นตามตลาดหมอคางดำจะมีดำๆตรงคางมันอ่ะ
ค่ะ
นี่ บอกเลย
คุณภูนศิษย์บอกเห็นในไลฟ์ว่าเขามีการจับปลาขี่มอเตอร์ไซค์มาจากพระราม2ค่ะ
นั่น
ขี่มา2ชั่วโมงนะคะ จับได้ประมาณ2กระสอบ
จริงๆถ้าลงใต้ไปสักหน่อยเยอะเลยนะ
ผมก็เอาไปตากแห้งนะมันก็คล้ายๆปลานิลนะครับเหมือนกันกับปลานิลเลย
แล้วแบบวันนี้จะลองเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นบ้างไหม
ต้มยำ
ต้มยำ
วันนี้จะลองต้มยำปลาคัง
คิดไปแล้วเนาะ คือยืนยันว่ากินได้ใช่ไหม
ครับกินได้ครับกินได้ผมกินแล้วก็ตกใจมากนะครับในกรุงเทพมันมีปลาพวกนี้ได้ยังไงมันเป็น alien species นะมันจะทำลายระบบนิเวศหมดเลยนะพูดถึงมันกินหมดเลยพวกกุ้งพวกอะไรตายหมดดีครับดีครับประชาชน